เพราะว่าบางคนเข้ามาเห็นสิ่งเหล่านี้เขาก็จะตั้งความปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิตั้งกันจริงๆจังๆเนี่ย แต่ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยเขาจะว่าสองประเภทว่าด้วยการถือครองกับว่าด้วยผู้อาศัย ถ้าว่าด้วยการถือครองอยู่จริงครองอยู่จริงคือต้องสร้าง แต่ว่าในผู้อาศัยนี่ก็จะเกิดมาหลังจากที่สร้างเสร็จปั๊บก็มาเก็บค่าตั๋ว <laughs> มาทำรีสอร์ทมาทำโรงแรม มาวิ่งรถสองแถวรับส่งพนักงานแบบเที่ยวอย่างเงี้ย แล้วก็มาขายเบอร์ชัวร์ แล้วก็มาเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดอันนี้ว่าด้วยผู้อาศัยแต่อาศัยอยู่ในดินแดนสมบัติมหาจักรพรรดิ แต่บุคคลเหล่านี้จะไม่ไปเกิดสวงสวรรค์นะสวงสวรรค์ชั้นสูงๆจะไม่ไปเกิด เขาจะไม่ไปเกิด เพราะ เพราะว่า คือเขาจะไม่ไปไม่เขาเขาเขาไม่ได้ไปเกิดในที่สูงเนี่ย เพราะว่าสมบัติมหาจักรพรรดินี่มันเป็นสมบัติที่เขาเรียกว่าเป็นสมบัติที่ กินกินกิน เขาเรียกว่าใครหาผลประโยชน์ไม่ได้ เป็นอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเอาอย่างนี้ถ้าจะยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ย ก็คือ อย่างสมมติว่าไปอย่างตัวคนขึ้นเขาคิชฌกูฏอย่างเงี้ย คนขึ้นเราคนขึ้นเขาคิชฌกูฏคนก็อยากจะไปกราบไหว้เขาคิชฌกูฏอย่างเงี้ย พอไปกราบไหว้ขึ้นเขาคิชฌกูฏขึ้นมาปั๊บ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าไอ้อย่างพวกรถสองแถวสมัยแต่ก่อนที่ ที่เมื่อก่อนเขามีปัญหากันไอ้แย่งคิวกันอันนั้น นั่น ก็คือสิ่งเหล่านี้นี่มัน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 เกินเกินมันมันเกินวาสนา โดยมากเขาจะไม่ค่อยให้ไปหากัน แต่หาได้ก็เอาวันละสามร้อยสี่ร้อยวันละสิบร้อยก็วันละพันห้าก็พอ เพราะว่าเหลือนั่นเขาจะให้เอาไว้เพื่อสร้างกุศลสร้างบุญบารมี เพราะว่าเงินสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทมันเป็นเงินคราบน้ำตาที่เขาหลั่งลงมาเนี่ยหลั่งลงมาเพื่อตั้งความปรารถนา ทีนี้วัดบางแห่งวัดวัดจำนวนมากเนี่ย คือเห็นคราบน้ำตาของคนเห็นเห็นความปรารถนาที่มันลั่นทดออกมาเนี่ยบางคนก็ คือบางทีญาติโยมบางคนก็ไปกระโดดเข้าใส่ คือไปแสวงหาผลประโยชน์ เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่า ไปบริโภคคราบน้ำตา ที่เขาหลั่งออกมาซึ่งความความยิ่งใหญ่ซึ่งซึ่งอยากจะได้บุญทานบารมี เพราะเงินเหล่านี้มันเป็นเงินที่มันที่ที่ที่มันบอบช้ำ มันเป็นเงินที่บอบช้ำพอมัน มันเกินวิสัยขึ้นมาปั๊บมันจะเกิดพานขึ้นมาทันที บ้านช่องห้องหอก็แตกไม่แตกก็ทะเลาะกันตีกันตายกันไปข้างหนึ่ง เกิดจุดไฟเผาบ้านเผาช่องเผาวัดเผาวาทิ้งอันเดียวกัน เขาเรียกว่ามันเกิดภัยมันเกิดโทษ มันจะเกิดโทษเกิดอะไรขึ้นมาทันทีเพราะว่าสมบัติมหาจักรพรรดิคือสมบัติพระพุทธเจ้า แต่มันเป็นสมบัติที่เขาให้คนไปตั้งความปรารถนาก็จะติดตาม เขาจะเรียกว่าเป็นสุดยอดของเป็นสุดยอด เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดยิ่งกว่าพระพุทธรูป เพราะว่าทำไมเพราะว่าพระพุทธรูปนี่ก็คือท่านจะอยู่ในโบสถ์เล็กๆอยู่ในโบสถ์เล็กๆเนี่ยเราก็จะไปกราบไปไหว้นี่ก็ก็ได้อยู่เนี่ยก็ได้อยู่ได้บุญบารมี แต่ทีนี้อย่างสมบัติมหาจักรพรรดิพอแต่คนไปเห็นปั๊บเนี่ย ก็จะเกิดการ ดิ้นรนขวนขวายว่าการมาของพระโพธิสัตว์แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย คือถ้าใครตามทันก็ทันตามไม่ทันก็ไม่ทันเพราะว่าหนึ่งบารมีมันบารมีท่านมาก พอมากขึ้นมาแล้วเนี่ยคนเนี่ยมันจะเบียดกันจะก็ต้องการอยากจะไปร่วมทานบารมีกับพระโพธิสัตว์ ท่านไม่ได้มานั่งคอยนอนคอยอย่างกับพระพุทธรูปอยู่ในโบสถ์เสียที่ไหน คนก็จะต้องขวนขวายเข้าไปให้ทันท่าน เพราะหนึ่งพันปีท่านจะมาหนึ่งครั้งสองพันปีห้าพันปีท่านจะมาหนึ่งครั้ง พอแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านจะท่านจะไปท่านจะไปอยู่เมืองไหนเราก็ไม่มีใครรู้ พอไม่มีใครรู้ขึ้นมาเราจะต้องตามให้ทัน ทีนี้ตามไม่ทันนี้เนี่ยการจะตามให้ทันพระโพธิสัตว์จริงๆเนี่ยคนที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง มีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ คือข้อที่หนึ่ง เรื่องทานบารมี คำว่าคำอธิษฐานก็ร่วมทานบารมีเนี่ยมันจะ มันมันจะไม่เหมือนกัน เช่นอย่างกรณีที่ว่า อย่างคนที่จะไปหาพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างคนจะไปร่วมชาติกับพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยทำไมจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาทานบารมีเนี่ยเป็นเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่า ในโลกของสวรรค์เนี่ยพอแต่เขารู้ว่าพระโพธิสัตว์จะอุบัติขึ้นมาเนี่ย ยังไงคนหนึ่งล้านคนเนี่ยจะต้องไปหาพระโพธิสัตว์ แต่คนจำนวนหนึ่งล้านคนเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมเสบียงไป เขาไม่ได้เตรียมเสบียงไปนะอย่างกบิณฑกาเศรษฐีเนี่ยคนจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้เตรียมเสบียงไปนะ แต่ทีนี้สวรรค์เนี่ยเขาจะเขาจะเอาคนที่เขาจะเอาคนที่มีเสบียงเนี่ย และก็ใจสปอร์ตกับพระพุทธเจ้าเนี่ยไปวางเอาไว้ก่อน พอไปวางเอาไว้ก่อนขึ้นมาปั๊บอีกคราวนี้คนคนคนนี้จะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าอย่างกบิณฑกาเศรษฐีอะ อย่างกนางวิสาขาเนี่ยอย่างกนางวิสาขาเนี่ย คือจะอยู่ใกล้อ่ะ แล้วกบิณฑกะเศรษฐีจะอยู่ใกล้ เพราะทำไมถึงว่าอยู่ใกล้เพราะตรงเขาคือบนสวรรค์เนี่ยเขาจะให้ บุคคลเหล่านี้เนี่ย คืออยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าและก็คอยและก็คอยรู้คือคอย คอยรับความเนี่ยเขาเรียกว่ารับญาณสัพพัญญูว่า พรุ่งนี้ห้าร้อยคนจะมาพรุ่งนี้หนึ่งพันคนจะมาพรุ่งนี้ห้าหมื่นคนจะมาเขามาแล้วเขาไม่ได้เอาเสบียงมา พอไม่ได้เอาเสบียงขึ้นมาขึ้นมาปั๊บทีนี้บิณฑกะเศรษฐีก็นางวิสาขาก็ เป็นคนที่รองรับสิ่งเหล่านี้ พอรองรับสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาแต่ว่าจะบรรลุหลังเขาหมด จะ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 บรรลุเป็นพระอรหันต์หลังเขา ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ถ้าบรรลุแล้วใจมันเบื่อใจมันเหนื่อยใจมันหน่ายใจมันอิ่มมันเต็มไม่เอาละไม่อยากรับภาระไม่อยากเป็นภาระใครและกำรบและและอรหันต์รองรับปุถุชนไม่ค่อยได้ ทำกับข้าวให้ญาติโยมกินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ คือมันจะเกิดการต่อต้าน เขาก็เลยไม่ไม่ให้บรรลุ แต่เขาใช้บรรลุทีหลัง เหมือนกับพระอานนท์เนี่ย เหมือนกับพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์นี่ท่านเขาคือ พระพุทธเจ้าจะไม่บรรลุก่อนถ้าบรรลุแล้วใจมันวาง แล้วก็พูดหนาลืมหลังพูดหลังลืมหนาจำไม่ได้หรอกพระอรหันต์นี่จำไม่ได้ จะหลงซ้ายหลงขวาเลย คือเขาเรียกว่าสวดบทนี่ไปลงบทหลังเอาสวดได้บทหลังไปลงบทหน้า พูดมาหลงซ้ายหลงขวาแต่ให้พูดไปเรื่อยเฉยนี่พูดได้นะแต่จะมาจำจำไม่ได้ จำไม่ได้หรอกแต่จะพูดไปตามอุปนิสัยนี่ได้ แต่จะไปท่องจำเนี่ยจำไม่ได้หลงนาลืมหลังนี่คือลักษณะของบุคคลผู้ปล่อยวาง เขาก็เลยให้บรรลุทีหลังเขาหมดเพื่อเก็บข้อมูลเอาไปเยอะๆพอก็เก็บเก็บข้อมูลไว้เยอะๆทีนี้พอถึงเวลาเราจะใช้งานก็ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไหลมาตามตามตามบุพกรรมตามบุญบารมี ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ เล็งสัพพัญญูเอาไว้ให้ อันนี้ก็ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ขึ้นมามันก็ต้องมาทำหน้าที่เนี่ยว่า แล้วเราจะมีทรัพย์ได้ยังไง มีให้มากที่สุดในวันที่พระโพธิสัตว์มาจริงๆเราก็จะต้องอาศัยหนึ่งสร้างทานบารมี เพราะทานบารมีจริงๆนี่มันจะไม่เกิดกับคำ กับคำอธิษฐาน แต่มันจะเกิดกับความบังเอิญ ไอ้คำอธิษฐานนี่ยังไงก็ไม่เกิด แต่มันจะเกิดเพราะความบังเอิญทรัพย์สมบัติบารมีต่างๆเนี่ยมันจะเกิดเพราะความบังเอิญ แต่ความบังเอิญนี้คือสิ่งที่ทรมานที่สุดมันไม่ใช่ความตั้งใจ เราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า บุญกุศลใหญ่ๆหรือว่าคนที่จะทำบุญกุศลใหญ่ๆเนี่ย หนึ่งจะทำไม่ค่อยได้ แต่ที่ทำได้จริงๆเนี่ยเพราะความบังเอิญหรือว่าสวรรค์ลิขิต เช่นอย่างเราจะไปวัดเนี่ยแต่เราจะไปสร้างบุญกับวัดเนี่ย เชื่อไหมว่าเราไปสร้างบุญเพื่อเราไปสร้าง แต่ ไอ้ความบังเอิญนี่ มันเหมือนกับว่าวัดบางแห่งเนี่ยอย่างสมมติว่าเอาเขาขาดปูนนี่เขาขาดปูนซีเมนต์นี่ สมมติว่าเขาขาดปูนเนี่ยเอาซิปพ่วงอย่างนี้ ทีนี้ไอ้ซิปพ่วงเนี่ยเขาขาดอยู่แล้วแหละในขณะซิปพ่วงเนี่ยเขาขาด แต่เชื่อไหมว่ามันจะมีคำว่าคนที่ถูกลิขิตขึ้นมาสร้างเนี่ยมันมี พวกเหล่านี้ก็มาเลยแบบมาจากเหนือจากใต้เนี่ยก็มาแบบสเปะสปะเลยมาแบบไม่มีเหตุผลเลย พอมาเสร็จปั๊บขึ้นมาใจมันรู้แต่เพียงว่ามันอยากจะช่วยอยากจะช่วย อันนี้เขาเรียกว่าบุญบังเอิญ มันไปบังเอิญอยู่กับไอ้คำว่าเออมันมีความยิ่งใหญ่มันมีความพอดี อันนี้แหละเขาก็จะเรียกว่า พออันนี้ได้สร้างได้สร้างปั๊บทีนี้บุญบังเอิญเนี่ยมันจะเป็นไปตามไปตามอุปนิสัยตลอด เออพอเขาว่าเดือนนี้ทำอันนี้อ่ะพอเดือนต่อไปไปมาอีกแหละเดือนต่อไปมาอีกแหละ มันเหมือนกับว่าสวรรค์นี่ลิขิตหรือว่าทวยเทพเทวดาเนี่ยเจาะจงให้เป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้บุญอันนี้เนี่ยถามว่าบุญอันนี้บุญบังเอิญเนี่ย ถามว่ามันมีการสร้างมันมีการทำจริงๆเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร คือข้อที่หนึ่ง เครือญาติพี่น้องได้อุปสมบทและก็ให้ ตั้งความปรารถนาอยากจะอุปถัมภ์ อันข้อที่สอง เขาต้องการอยากให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยสร้างเนี่ยเพื่อหนีวิบากกรรม แล้วข้อที่สาม เขาไม่ต้องการอยากให้คน ประเภทหนึ่ง เข้าไปโฆษณาว่า ไปโฆษณาว่าเฮ้ย เองพนันกับข้าเนี่ย คือมันจะมีคนอยู่กลุ่มเขาเรียกมีคนอยู่สองคนเนี่ยเขาว่าสองกลุ่มพนันกันว่า กูไม่เชื่อหรอก ว่าการจะไปเกิดในตระกูลของคนมั่งคั่งร่ำรวยนี้ ต้องมีบุญสัมพันธ์กัน กูก็ไม่เชื่อ เพราะว่า เขาก็เลยถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คนจะไปเกิดร่วมกันต้องมีบุญสัมพันธ์กัน ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่แน่ คนไม่มีบุญสัมพันธ์กันก็ไปเกิดร่วมกันได้ ในที่สุด เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมันไม่น่าจะใช่ แล้วกูจะทำให้มึงดู ในที่สุดคนที่ไม่ได้สร้างบุญกุศลเนี่ย เขาก็ไปเซ่นไหว้ฟ้าดิน เซ่นไหว้ยักษ์ไหว้มารไหว้เจ้ากรรมนายเวรไหว้พวกผู้ที่มีฤทธิ์มีบารมีมากๆในโลกธาตุนี้เนี่ย บอกว่าข้าพเจ้าจะไหว้หัวหมูประมาณหนึ่งพันหัว ขอให้ ข้าพเจ้าได้ไปเกิดตรงนี้ตรงนี้ ช่วยผลักดันข้าพเจ้าด้วยข้าจะข้าจะเซ่นไหว้ครั้งยิ่งใหญ่ เชื่อไหมว่า ไอ้สิไอ้คำว่าอามิสบูชาหรือคำว่าการการเอเขาเรียกว่าการเซ่นไหว้สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะ เราไปเห็นตอนไหน เรามาเห็นตอนที่ว่า อย่างบางคนเนี่ยนะเขาวัดเขาว่าเนี่ย ดีก็ดีสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเนี่ย แต่ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นให้หวยรางวัลที่หนึ่งแค่ทีเลย ดันไปให้พวกขี้เหล้าเมายาเกะกะเกเร และไอ้พวกที่พรรณนาเอาจริงว่าจังเลยถ้าท่านไม่เชื่อใจผมนะ เดี๋ยวใครดูให้ท่านให้ให้ท่านให้ให้ผมถูกหวยนะผมจะเอาหัวหมูไปเลี้ยงทั้งวัดเลยนะเดี๋ยวจะกี่ร้อยหัวบอกมา เชื่อไหมว่าไอ้ดีจริงๆนี่ไม่เคยไม่เคยชนะใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไอ้ที่ว่าชนะใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือเขาเดิมพันกัน ทีนี้ บนโลกสวรรค์เนี่ยเอาไม่ต้องไปพูดสวรรค์ชั้นไหนหรอกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย พระอินทร์ที่ว่าแน่ๆเนี่ยยังไม่แน่เท่าพวกอสูรนะ อสูรนี่แน่กว่านะ ทำไมอ่ะ พระอินทร์นี่มัวแต่พิจารณาว่าเออคนนี้ดีหรือเปล่าวะดีหรือเปล่าวะจะให้เราช่วยพิจารณาไปพิจารณามา ทีนี้มันก็ไอ้อสูรมันก็พูดมานะเฮ้ย มึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกับมึงมาบทบานกับกูมาแล้วกูจะปิดกั้นไอ้พวกผู้ดีเลยไม่ให้ไม่ให้มันนะ เขาเรียกว่ามีช่องทางแห่งความร่ำรวยมึงเอาอะไรมาเซ่นไหว้กูเลยแล้วกูจะให้มันเดี๋ยวนี้แหละวะ ทีนี้พวกอสูรนี่มันเยอะ พวกเทวดานี่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อสูรนี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปไปมามาพวกอสูรมันก็ปิดด่านปิดนั่นปิดนี่ขึ้นมาเลยเฮ้ยมึงช่วยเชียร์คนของกูหน่อยนะ ถ้ามึงเชียร์ผ่านขึ้นมานะ กูจะเลี้ยงหัวหมูก็เลยนะร้อยหัวนะไอ้นี่มันใจแน่นะเว้ยอย่างเงี้ยปรากฏขึ้นมาว่า สวรรค์พิจารณาแต่ความดีพิจารณาอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ค่อยผ่านเพราะมันนานเกินไปนานเกินรอ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ เช่นอย่างเอาอย่างสมมติว่าทางนี้เรียนจบเนี่ยฮะ พอเรียนจบขึ้นมาจะไปสอบนี้เขาไม่ได้มาถามความดีนะ เขาถามแต่เพียงว่า อยากได้ตำแหน่งนี้จริงๆไหม เอาถ้าอยากได้ตำแหน่งนี้ไม่ยากนะเพราะตอนนี้ยังไม่มีคนเนี่ยเขามาแย่งเลย ให้คุณทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมแล้วคุณก็ได้ เพราะอะไรมันเป็นอย่างนั้นเงินเดือนนั่นไม่ใช่เงินเดือนพ่อแม่เขานี่นะก็มันเงินเดือนมันมันมันเงินเดือนรัฐบาลเนี่ย อ้าวมันหมดแล้วก็ช่างหัวมันดิ หมดแล้วก็ชาวบ้านก็มาเติมใหม่เติมใหม่เติมใหม่ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุนั่นแหละคือลักษณะ ลักษณะของการยื้อแย่ง ลักษณะของการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาถึงความรู้สึกบางอย่าง ซึ่งมันมีกลไกของมันเลยในระบบในระบบในระบบโลกวิญญาณ ไอ้ความดีกับความชั่วมันก็ยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน เพียงแต่ ในระบบของบุญกุศลเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของเขา หนึ่งร้อยปีใครจะลงมาเกิดสองร้อยปีใครจะมาเกิดสามสี่ร้อยปีใครจะมาเกิดห้าหกร้อยปีใครจะมาเกิดหนึ่งพันปี ไม่ต้องไปดูอะไรมาก ไม่ต้องไปสมมุติกันเยอะเมื่อก่อนนี้เนี่ย ท่านจตุคามเนี่ยมีฤทธิ์นะ อ่ามีฤทธิ์ใช่ไหมล่ะจตุคามรามเทพเนี่ย หกคนไหนคนไหนเนี่ยโอ้โหจะพูดแต่เรื่องจตุคาม พอแต่หมดจตุคามไปแล้วก็มีไอ้เขาเรียกว่ามี
ไอ้ไข่
มีไอ้ไข่ ไอ้ไข่นี่ก็เป็นพระเอกคือกันนะ เออ ก็มีไอ้ไข่ พอหลังจากไอ้ไข่มาแล้วก็มีพญานาคมีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มี พระพิฆเนศอ่ะก็ไล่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 กันมานะแต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดังนะดังด้วยกันนะ มันเหมือนกับว่าเทพเนี่ยเขาจะสับเปลี่ยนกันลงมาเพื่อสร้างบารมี แต่จะสร้างได้เฉพาะแต่คนของเขา คนคนนี้เคยช่วยเหลือ พระพิฆเนศอ้าว แต่ที่พระพิฆเนศก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามีมียาน มีคนที่รับยานพระพิฆเนศได้นะ อ้าววัดนี้สร้างพระพิฆเนศคนก็แห่กันไป คนเขาก็สร้างสร้างขึ้นมาแล้วก็ว่าดังได้อีก ทำไมถึงว่าดังอย่างนั้นเนี่ยดังเพราะว่าหนึ่งคือคนของเขา เขามีบุญบารมีเชื่อมสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ว่าไม่ดังนะอย่างท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ดังนะ เอออย่างไอ้ไข่นี่ก็ดังนะ เผลอๆในพระนี่สู้เขาไม่ได้อีก อันนี้ได้กว่า คือทำไมถึงว่าตัวเทพเทวดานี่ทำไมเขาจึงเขาจึงได้กว่าเขาได้อะ แต่ทำไมพระเราสู้สู้เขาไม่ได้ เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่สู้ได้กว่าหรือว่า เขาเรียกว่าเสกได้มากกว่าอะไรเป็นเหตุอย่างนั้นเนี่ย คือข้อที่หนึ่ง การที่ทวยเทพเทวดานี่จะลงมาจุติ อยู่ในรูปวิญญาณก็ดีอยู่ในรูปปั้นก็ดีเนี่ย มันจะได้ระยะเวลาของการมาสร้างบารมี แล้วต่อจากนั้นบริวารของเทพเนี่ยก็จะมาพร้อมกัน พอมาขึ้นมาปั๊บเขาก็จะหาที่ลงว่าเออสถานที่ตรงนั้น สถานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นที่สถิตของเทพตนนี้และบริวารเขาก็อยู่ตรงนี้ แล้วต่อจากนั้นก็ แล้วแล้วแล้วต่อจากนั้นก็จะมีคนที่มีญาณ เขาก็จะสร้างชึกขึ้นมา บนบานศาลกล่าวนิดๆหน่อยๆ คืออุปมาให้ฟังก็คือหมายความว่า เขาเรียกว่าคนมีบุญสัมพันธ์กันน่ะไม่จำเป็นต้องเซ่นไหว้บวงสรวงมาก เพราะว่าขลังไง แต่คนที่ไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กันนี่นะ เอาเลยฆ่าเป็ดห้าตัวไก่อีกหมูอีกเซ่นไหว้อีกทำงานกลัวแต่กลับไม่ขลัง ทำไมก็เพราะว่าบุญมันไม่สัมพันธ์กัน แล้วเทพเหล่านี้เนี่ยเขามาเพื่ออะไร อ่าเทพเหล่านี้เนี่ย เขามาเพื่ออะไร คือนิสัยของเทพเนี่ยเขาจะมาอยู่สองประการด้วยกัน หนึ่ง มาส่งเสริมทำให้คน มีความดี สอง มาส่งเสริมทำให้คนเนี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าพ้นจากภาวะของความลำบากหรือความยากจน ทีนี้สองอย่างนี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีในอุปนิสัยของเทพ แต่ทีนี้ อย่างสมมติว่าอย่างพวกเรานี่ใหญ่ๆขนาดนี้ไอ้ฉันไม่เชื่อหรอกว่าอย่างนี้ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อว่าเทพนี่จะขลังจะศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วนี่ เทพนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันกับเรา แต่เขาจะไปมีบุญสัมพันธ์กันกับเด็กน้อยหรืออาจจะเป็นลูกหลานเราก็ได้ อาจจะเป็นลูกหลานของเราก็ได้ เขาไปมีบุญสัมพันธ์กัน แต่เขาจะต้องมาก่อนก่อนที่ว่าลูกหลานจะใหญ่เนี่ยเขาก็จะต้องมาก่อน ไปไปมามาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ เช่นอย่างกรณี เขาบอกไว้ว่ามันเป็นวัฏฏะมันเป็นวัฏจักรหรือว่าวัฏฏะแห่งความสงสาร แต่มันไม่สงสารในเรื่องของพระธรรมนะ คำว่าวัฏจักรสงสาร วัฏจักรสงสารเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะ คือลักษณะของการเวียนว่ายตายเกิด กับกับกับวัฏจักรสงสารแห่งการเอื้อเอื้อเขาเรียกว่าเอื้ออาทรเอื้อประโยชน์ ทีนี้พอเรามาพูดถึงคำว่าวัฏฏะสงสารหรือว่าวัฏจักรสงสารเนี่ย ยกตัวอย่าง ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก สมมติว่าหลวงพ่อว่าหลวงพ่อโสธรนี่นะเอา อยู่ถึง อยู่อยู่อยู่ถึงฉะเชิงเทรา อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเอาพอพูดถึงนี่เอา แล้วอยู่ๆอ่ะ ร้านค้ามันมีอยู่ร้อยร้านค้า แต่มันมันมันจะมีอยู่สี่ห้าร้านค้าแหละมันขาดบุคลากร พอมันขาดบุคลากรขึ้นมาเสร็จปั๊บ มันมีอยู่วันหนึ่ง อาจอาจจะอาจจะบอกว่าเอาแถวนางรองนี่แหละ แถวตำบลบ้านสิงห์นี่แหละ ไปกราบเลยไปกราบหลวงพ่อโสธร พอไปกราบขึ้นมาปั๊บอยู่ๆเขาบอกเอาไว้ว่ายังไงมันก็ไอ้คนไปกราบเนี่ยมันก็มันไม่ใช่คนรวยเสมอไปหรอกมันอาจจะคนดิ้นรนหางานทำก็ได้ อาจจะไปหางานการทำอาจจะไป เป็นแม่บ้านล้างถ้วยล้างชามก็ได้ อยากจะไปกราบอ่ะ พอแต่เดินไปขึ้นมาปั๊บ แม่ค้าเขาก็ถามว่า หนู บ้านอยู่ไหนล่ะ บ้านฉันอยู่ตำบลบ้านสิงห์เนี่ย มาบ่อยไหม บอกว่ามาไม่ค่อยบ่อยหรอกแต่ได้ข่าวว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ ดิฉันก็เลยอยากจะมาขอพรบ้าง เพราะว่าดิฉันเนี่ย จบใหม่ๆดิฉันจะไป จะไปหางานทำ โอ้ หนูเรียนจบใช่ไหมหนูต้องการงานทำใช่ไหม เอาอย่างนี้ไหม ป้ามีงานเสนอให้ ให้เงินเดือนหมื่นเลย ทำไมนี่ ให้มารับลูกค้าเพราะว่าขายของตอนนี้ขายของดีแต่มันขาดนะ มันขาด หามาตั้งหลายเดือนแล้วมันหาไม่ได้สักทีอ่ะ ปรากฏขึ้นมาว่า ทำงานพลางๆไปก่อนก่อนที่เราจะ ไป เขาเรียกว่า ไปรับ ไปสอบราชการ ถ้าเรียนมาทางด้านนี้ด้านนี้ด้านบัญชีนะเอาอย่างนั้นดีเลย เดี๋ยวคอยมาคิดเงินให้ป้านะแล้วป้าจะนี่แหละ ป้ามีหน้าที่ขายอย่างเดียวคนนับเงินนับทอง ผลสุดท้ายว่าเออ มันยังสอบไม่ได้อะเอามาทำงานกินเงินเดือนเดือนละหมื่นไปก่อนจะไม่ดีกว่านี้เราจะไปหัวแข่งกับเขาทำไม ก็ในเมื่อเขายื่นข้อเสนอมาให้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรมันวนๆไปอย่างนั้นเนี่ยแต่มันมีความสงสารเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่วัฏฏะสงสารแต่มันเป็นวัฏจักรสงสาร มันมีเอื้ออาทรไปตามสภาพของเขา ผลสุดท้าย พอทำไปทำมาทำมาทำไปขึ้นมา ไอ้หนู เองไม่ต้องไปสอบก็ได้มั้งป้าว่า ป้าเนี่ย ว่าจะไปว่าจะไปเปิดตรงนั้นอีกสาขาหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าคนมันลดอยากจะไปเปิดตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้หนูเนี่ยไปคุมตรงนั้น แล้วป้าจะเพิ่มเงินเดือนให้อีกก็ได้ เชื่อไหมว่าคนเรามันต้องมีบุญสัมพันธ์กันมันถึงพูดกันง่ายและมันต้องมีความสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มันถึง หนุนให้เจ้าของเก่านั้นเนี่ยมีรายได้ดี ปัจจัยเงินทองต่างๆก็หลั่งไหลเข้าบ้านเขา นั่นก็แสดงว่ามันมันน่าจะเป็นลูกเป็นหลานเขาในอดีตชาติ นับจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุทำให้ มีช่องทางได้ทำมาหากิน อันนี้ก็คือลักษณะของคำว่าเทพ คำว่าเทพคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะไปจูนกันในลักษณะเช่นนั้น พอไปไปมามา ไอ้นี่กลับมาบ้านถามว่าเฮ้ยมึงไปไหนมาจะไปทำงานอยู่กับป้าทางนู้นทางนู้นแหละ อ้าวมึงไปตั้งแต่เมื่อไรอ้าวว่าฉันไปตอนฉันไปไหว้หลวงพ่อนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเขาชวนฉันทำงานเลย แล้วเขาต้องการที่จะตำแหน่งหนึ่งไหมเขาไม่เอาแล้วเขาเอาแค่คนคนเดียว ถามว่าเงินเดือนเป็นหมื่นแล้วก็ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าไปเรื่อยๆ ถามว่า ทุกคนก็อยากได้อะ มันไม่ต้องไปใช้สมองมากอ่ะ จะแห่กันไปสมัครกับเขาเขาก็ไม่เอา เพราะทำไมล่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี้เนี่ยมันมีเอาไว้คอยบางอย่าง แต่ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อคอย บุคคลที่ค้นหาความจริง แต่มันมีเอาไว้เพื่อรอคอยคนใดคนหนึ่งที่มันมีบุญสัมพันธ์กัน ฉะนั้นเทพเทวดาต่างๆเนี่ยมันเป็นของที่ประมาทมันไม่ได้